สวัสดีค่ะ ก็สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ ก็มาอัปเดตข่าวประจำสัปดาห์กับ Digital2home กันอีกแล้วค่ะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ต้องบอกเลยว่ามีกล้องเปิดตัวใหม่ที่น่าสนใจมากๆถึง 2 ตัวด้วยกันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ข่าวแรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่ Canon เลยดีกว่าค่ะ อย่างที่รู้กันเนาะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย Canon เขาได้ประกาศเปิดตัวกล้องใหม่ออกมาที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็เป็นที่พูดถึงกันมาโดยตลอดอยู่แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้แล้วก็เข้ามาพร้อมกับเลนส์อีก 2 ตัวแล้วเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันค่ะ เริ่มกันที่กล้องนะคะ ที่เขาถูกจับตามองมาตั้งแต่งานโอลิมปิกแล้วนั่นก็คือ Canon EOS R3 นั่นเองค่ะ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กับกล้องที่ถูกจับตามองกันมานานอย่าง Canon R3 โดยทาง Canon เนี่ยกล่าวว่าคุณสมบัติของ EOS R3 ตัวนี้นะคะ เน้นประสิทธิภาพของ AF ที่รวดเร็วและแม่นยำ รองรับการใช้งานกับวัตถุที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์การใช้งานในระดับมืออาชีพทั้งในเรื่องของความทนทาน และก็ประสิทธิภาพที่ไว้ใจได้ค่ะสำหรับสเปคนะคะ ใครที่ติดตามข่าวของ Canon R3 เนี่ย ก็น่าจะได้เห็นสเปคกันไปบ้างแล้ว เพราะว่ามีหลุดออกมาตลอดเลย ซึ่งก็เป็นไปตามคาดค่ะ กับเซนเซอร์ Back Illuminated Stack CMOS ความละเอียด 24.1 ล้านพิกเซล ผสานพลังกับหน่วยประมวลผล Digic X อ่านข้อมูลได้รวดเร็ว สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูงได้ถึง 30 เฟรม per sec พร้อมกับฟังก์ชันใหม่อย่าง Eye Control AF ด้วยค่ะ และสำหรับ Auto Focus นะคะ เขาก็มีมาให้ทั้ง Eye Face Detection Animal Detection รวมถึง Auto Focus ยานพาหนะด้วย เอาไว้โฟกัสมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ Auto Focus นะคะ สามารถทำงานในที่แสงน้อยได้ถึง -7 EV ด้วยกัน มีกันสั่น IBIS ชดเชยได้ถึง 8 stop ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของ Eye Control AF เนี่ยก็เป็น Auto Focus ที่เราสามารถกำหนดพื้นที่ AF ได้โดยตรงจากช่องมองภาพ EVF เลยสำหรับงานวิดีโอนะคะ Canon R3 เนี่ยก็สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ที่ 6K 60 เฟรม per sec นะคะ พร้อมทั้งกับ 4K 120 เฟรม per sec แบบ 10 บิตไม่ crop ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีช่องใส่การ์ด 2 ช่องรองรับ CF Express แล้วก็ UHS 2 SD ด้วยค่ะ และสำหรับตัว body นะคะ เขาก็มีซีลป้องกันละอองน้ำละอองฝุ่นมาให้ด้วย ความทนทานเนี่ยเขาบอกว่าเทียบเท่ากับ EOS 1D เลยนะคะสำหรับใครที่รอ Canon EOS R3 ตัวนี้อยู่นะคะ ก็รออีกไม่นานค่ะ เพราะว่ามีกำหนดวางขายในเดือนพฤศจิกายนนี้ กับราคาประมาณ 6,000 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 197,000 บาทค่ะ นอกจากกล้องที่ Canon เขาเปิดตัวใหม่นะคะ ก็ยังมีเลนส์มาด้วยกันอีก 2 ตัวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เลนส์ fix ตัวแรกกันเลยดีกว่ากับ Canon RF 16mm f2.8 STM ค่ะ เลนส์ตัวนี้นะคะ เป็นเลนส์มุมมองภาพกว้างพิเศษมาพร้อมกับการออกแบบที่กระทัดรัดพกพาสะดวก ให้มุมมองที่กว้างเหมาะสำหรับเป็นเลนส์ติดกล้องค่ะ รูรับแสงกว้างสุดเนี่ยอยู่ที่ f2.8 มีชิ้นเลนส์พิเศษแก้ไขความบิดเบี้ยว ก็จะช่วยในการถ่ายภาพภายในอาคาร แล้วก็ตัวแบบสถาปัตยกรรมต่างๆ รวมถึงภาพวิวทิวทัศน์ที่เป็นมุมกว้าง แล้วก็ภาพถ่ายดวงดาวด้วยค่ะ สำหรับสเปคนะคะ ก็มากับโครงสร้างชิ้นเลนส์ 9 ชิ้นแบ่งเป็น 7 กลุ่มค่ะ พร้อมชิ้นเลนส์พิเศษแก้ไขความบิดเบี้ยว เคลือบผิวเลนส์ด้วย Super Spectra Coating นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะช่วยลดการเกิดแสง flare สีเพี้ยน แล้วก็การสะท้อนแสงภายในเลนส์ที่ทำให้เกิดภาพหลอกได้ด้วยค่ะ เพื่อให้ภาพของเราเนี่ยมีสีสันสดใสคมชัด แล้วก็มีcontrast สูงนั่นเองค่ะ สำหรับมอเตอร์โฟกัสนะคะ ก็ใช้เป็นมอเตอร์แบบ STM ทำงานเงียบเปลี่ยนโฟกัสได้นุ่มนวลค่ะ มีระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ยที่ 13 เซนติเมตร ใช้ฟิลเตอร์ขนาด 43 mm น้ำหนักของเลนส์นะคะ ก็อยู่ที่ 165 กรัมนั่นเองค่ะ สำหรับราคาของเลนส์ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 299 ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 9,800 บาทนั่นเองค่ะ ก็ยังถือว่าเป็นราคาที่ดีต่อใจของผู้ใช้งานอยู่เนาะ ไปต่อกันที่เลนส์อีกตัวหนึ่งที่เปิดตัวมาพร้อมกันนะคะ กับ Canon RF 100-400mm f5.6-8 IS USM ค่ะ เลนส์ตัวนี้นะคะเป็นเลนส์ซูม telephoto ขนาดอเนกประสงค์ เป็นเลนส์ที่เน้นเรื่องความรวดเร็ว เหมาะสำหรับการถ่ายภาพสัตว์ป่ากีฬา มีช่วงซูมที่ขยายทางยาวโฟกัสได้สูง ครอบคลุมระยะ 100-400 มิลลิเมตรเลยนะคะ แต่มากับขนาดที่สะดวกต่อการพกพาแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย มีกันสั่นภายในตัวเลนส์ที่สามารถชดเชย speed shutter ได้สูงสุดถึง 5.5 stop และ 6 stop เมื่อใช้ร่วมกับกล้องที่มีกันสั่นภายใน body ใช้มอเตอร์โฟกัสแบบ Linear Nano USM Motor นะคะ ที่ให้การโฟกัสที่รวดเร็ว สำหรับสเปคเนี่ยก็มากับโครงสร้างชิ้นเลนส์ 12 ชิ้นแบ่งเป็น 9 กลุ่มนะคะ พร้อมชิ้นเลนส์พิเศษอีก 2 ชิ้น รูรับแสงกว้างสุดเนี่ยอยู่ที่ f 5.6 ถึง 8 รูรับแสงแคบสุดอยู่ที่ f 32 ถึง 45 นั่นเองค่ะ มีใบเบสรูรับแสง 9 ใบ ระยะโฟกัสใกล้สุดเนี่ยอยู่ที่ 0.88 เมตรค่ะ ใช้ฟิลเตอร์ขนาด 67 มิลลิเมตรนะคะ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็อยู่ที่ 635 กรัมนั่นเองค่ะสำหรับค่าตัวของเลนส์ Canon RF 100-400mm ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 649 US ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ย ก็ประมาณ 21,000 บาทค่ะ กล้องใหม่เลนส์ใหม่จาก Canon กันไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีกล้องตัวใหม่อีกหนึ่งตัวที่เป็นกล้อง Action Camera จากค่ายยอดนิยม มาแล้วนะคะกับ GoPro Hero 10 Body เดิมแต่เพิ่มเติมประสิทธิภาพค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับ GoPro Hero 10 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเอามาบอกข่าวลือกันเนาะ โดยรอบนี้เนี่ยถ้าดูจากสเปคแล้วก็น่าจะเป็นไปตามข่าวลือเลยนะคะ เพราะว่ามากับ body เดิมเหมือน GoPro 9 ที่มีทั้งจอหน้าแล้วก็จอหลัง แต่เปลี่ยนสีโลโก้จากสีขาวเป็นสีฟ้าค่ะ พร้อม boost พลังเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบประมวลผลใหม่ GP2 พัฒนาประสิทธิภาพทั้งในเรื่องของความละเอียดภาพแล้วก็frame rate ต่างๆ รวมถึงความรวดเร็วในการทำงานแล้วก็ใช้งานได้ลื่นไหลอีกด้วยค่ะสำหรับสเปคที่น่าสนใจของ GoPro Hero 10 ตัวนี้นะคะ ก็เริ่มกันที่ความละเอียดของวิดีโอเลย ที่เขามีframe rate เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ 5K 60 เฟรม per sec 4K 120 เฟรม per sec และ 2.7K 240 frame per sec นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาภาพเนี่ยไปทำ slow motion ที่มีความละเอียดสูงขึ้นได้นะคะ ในส่วนของความละเอียดภาพนิ่งเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันค่ะ จาก 20 เมกะพิกเซลในรุ่นก่อนนะคะ รุ่นนี้ก็เพิ่มขึ้นเป็น 23 เมกะพิกเซลค่ะ และสามารถดึงภาพนิ่งจากวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุด 19.6 ล้านพิกเซลได้ด้วยค่ะ ระบบกันสั่นนะคะ จากเดิมที่เป็น Hyper Smooth 3.0 เนี่ย รุ่นนี้ก็มากับเวอร์ชันใหม่ค่ะ กับ Hyper Smooth 4.0 พร้อม Horizon Leveling ใหม่นะคะ ช่วยปรับระดับให้ของเส้นขอบฟ้าได้มากขึ้นที่ 45 องศา รวมทั้งอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่นะคะ ที่เราสามารถอัปโหลดข้อมูลผ่านคลาวด์ได้อัตโนมัติด้วยค่ะ ในส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะคะ ที่มีใน GoPro 9 ใน GoPro 10 เนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Time Warp 3.0 Super Photo HDR อะไรพวกนี้เนาะรวมทั้งการสั่งงานด้วยเสียง หรือว่าจะเป็นการ Live Streaming ที่ความละเอียด 1080p แล้วก็ความสามารถที่เขากันน้ำได้ลึก 10 เมตร ก็ยังคงอยู่ใน GoPro Hero 10 ตัวนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับสเปคของ GoPro Hero 10 Action Camera ตัวใหม่ตัวนี้จะบอกว่าในส่วนของ body เดิมเนี่ยจริงๆก็เป็นประโยชน์แล้วก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเราสามารถใช้อุปกรณ์จากรุ่นเดิมได้ ใครที่มี GoPro 9 อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็สามารถเอามาใช้กับ GoPro 10 รุ่นนี้ได้เหมือนกันค่ะสำหรับราคาของ GoPro Hero 10 ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 16,500 บาทนั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจเนี่ย ตอนนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะกับ Digital2home ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ digital2home.com หรือว่าจะเป็นช่องทาง Line@ Inbox Facebook ก็ได้นะคะ ทักกันเข้ามาเลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมมาอัปเดตข่าวสารวงการกล้องกับ Digital2home กันต่อในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย